สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกครั้งในช่อง Focus Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปทำภารกิจให้พาทุกคนเนี่ยไปดู เรื่องหนึ่งในเกมซากุระนะคะ นั่นก็คือ ซึ่งในเกมซากุระเนี่ยมันมี ID นรกอยู่นะคะ เราก็เลยวันนี้จะเลยเราเพิ่งไปเอา ID มา เราก็จะไปดูกันว่ามันจะ เป็นยังไง แต่ขอแต่งตัวสบายๆ เพราะว่านรกมันร้อน ขอสีโทนเย็นแล้วกันเพราะว่า มันร้อนจ้ะพี่ ฟ้ากับขาวนี่แหละ ทรงผมขอไม่ใช่แบบนี้นะ ทรงผมจะเอาเป็นทรงไหนก็ได้ หรือจะทรงนี้ดี เอาทรงนี้ไม่น่าจะได้ เอาทรงนี้แล้วกันมัดไป ไปเข้าเกมกันเลย โอเค ปึ๊บ อ้าวยัง ไม่ได้เข้านะจ๊ะ อ้าวทำไมมันเข้าช้าจังอะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เข้าเกมมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้จะไปใส่ ID พร้อมๆกันเลย หรือ เราสามารถเอา ID นี้แฟนคลับสามารถเอา ID นี้ได้นะคะ 3 6 3 5 9 2 4นี่เลย ไปกดกันเลย กดปุ๊บ เฮ้ย ชื่อดูแปลกๆนะนรกดอกไม้อ่ะไป แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน วันนี้ก็เลยจะไปพร้อมกัน โห เกือบ1,000 เมตรอะไป ซึ่งเราจะไม่ไปด้วย ตัวของตัวเอง เราจะไปด้วยรถ อ่ะ ไปกันทุกคนคือ ลองไปเองกันได้นะคะ เนี่ยนะ มันไปทางไหนกันแน่วะเนี่ย ทางนี้เหรอ ใช่ไหม น่าจะลอดอุโมงค์ไป ลอดอุโมงค์ ไม่กล้าลอดนะกลัวผีผม น่าจะ มีไหมวะ ไม่ค่อยแน่ใจ มันอยู่ข้างนอกอุโมงค์ โดยการเลี้ยวทางนี้ ซึ่งมันจะดูใกล้นะ แต่มันก็ไม่ใกล้เลย ให้ตรงไปอย่างนี้หรอ โอ้ย ตรงไปยังไง อ๋อ เข้าใจแล้วต้องไปทางนี้ อุ้ย เราจะไปด้วยรถคันนี้ จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง อันนี้คือต้องระวังมากเลยอะเอาไปทางไหนอีกแล้วเนี่ย ผลลัพธ์สุดท้ายรถตกทะเลค่ะเพื่อนๆ รถตกทะเล เราจะไปในสภาพบินไปแล้วกัน เพราะว่าการที่แบบ บินไปมันดูรู้สึกท้าทายดี มันดูแบบ มันอยู่ไหนก่อนประเด็น เราจะ ถ้าเราบินไปต้องขึ้นสูงๆ เพราะว่าภูเขามันแบบ เฮ้ย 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 เหมือนคิดว่าเราจะเจอแล้วนะ เหมือน เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม มันน้ำท่วม อ๋อ ไม่ใช่ เฮ้ย เหมือนเราเริ่มเห็นไฟแล้วพี่ ไฟ เจอแล้ว เจอแล้ว มันเจอแล้ว มันเจอแล้ว เหมือนเจอแล้ว มันก็มาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้นะคะ เฮ้ย คืองงว่า เฮ้ย คือไอเนี่ย มันอยู่ไหน คือมันอยู่ใต้น้ำเหรอแก อุ้ย คือมันเป็นนรกแบบ เฮ้ย มันก็คือ โอ้ย โอ้ย ในนี้มันร้อนมากเลย ก็คือซึ่งเราจะพาบินดูนะคะ ซึ่งเราจะไป ID นี้แล้วก็ ID อะไรต่อ คือวันนี้จะไป2 ID ก็คือบ้านร้างแล้วก็นรก ซึ่งเราจะทัวร์นรกก่อน แก คือไฟมันเยอะเกินไปปะ แล้วแบบนี้มันจะไม่ร้อนหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ไฟ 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 แบบนี้ร้อน หุย ดูคือแบบมันเป็นแบบ เฮ้ย มีที่ให้นะ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย อันนี้เป็นกรง ส่วนมีเกวียนด้วยอ่ะ โอ้ ไหนอะนรก มันไม่ค่อยเหมือนอะ ตรงที่มันไม่มีกระทะทองแดง โอ้ยคือมันสวยนะมันเหมือนแบบ วิวในประเทศญี่ปุ่นเลย แต่ว่ามันเป็นนรกอะ ไปเราจะไปบินดูรอบๆแบบล่องหนกัน นี่ คือมันจะเป็นน้ำใช่ไหมข้างล่าง นี่เลย ต่อไปเราจะไปดีเนี่ยต่อดี ไอดีบ้านร้างนะคะไป เรา จะมีไปส่งไอดี อ๋อ ก่อนจะอะไรทุกคนอย่าลืมนะอย่าลืมไป support ID คอนเสิร์ตเราด้วยนะคะ อ่ะเราจะ ลบ ID นรกออกเลย บ้านร้างก็คือ 6 1 6 5 5 6 2 2 8 1 8 ก็คือไปกันเลย ไป คือมันอยู่ไกลจากที่นี่มากแต่ไอดีนรกคือมันดูแบบ ประทับใจดูน่าดูแบบ ยังไงวะมันดูประทับใจกับไอดีอ่ะมันดูเหมือนแต่ไม่เหมือนอยู่อย่าง อ้าวตอนนั้นเลย เราจะไปตอนกลางคืนดีกว่าวะเร่ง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  อย่างนี้แหละบรรยากาศ เหมาะสมร่มใจมาก ก็คือเราจะไป แถบคือขอโทษนะที่เราไม่ได้บอกอ่ะ หุยแก คือเราจะเอาอันเนี้ยไปทำคลิปเกี่ยวกับผีบ้านร้าง100 ปีอยู่ ซึ่งมันก็เลยพาทุกคนมารีวิว ID ก็ตามนั้นแหละ อ่ะหุยไม่ก็บันไดมันก็ผุอ่ะบันไดมันก็ผุพังแบบ แตกสลักหมดแล้วอ่ะแกมันแตกแบบ น่าขนลุกเลยอ่ะ หลอนไปหมด ขนาดแบบว่าตอนนี้มันทำตอนกลางคืนว่าจะทำกลางวันแหละแต่ทำตอนกลางวันคือมันเหมือนบ้านร้างของแท้แก เป็นแบบ ร้างปกติไม่ว่านะนี่มันน่าจะร้าง100 ปีอะแก โห ตกใจ snowman ก็เป็นเกลือ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเหรอ น้ำอ่ะโอ้ยน่ากลัว นี่ก็เป็นคราบเลือด ส่วนมาดูน้ำอุ้ยสีแดงฉานน่ากลัว น้ำเลือดเฮ้ย สมัยกล้าพาทุกคนทัวร์ต่อแล้วนะตอนนี้ โอ้ย ห้องนี้ก็ ซากเตียงก็สลักไปหมดแล้วเนี่ยตกใจ snowman ไอ้หัวแดงๆเนี่ย บันไดก็อันนี้ใช้ได้อยู่ ไปเราจะ ไปดูในสภาพที่กล้ากล้ากลัวกลัว ชั้นสองก็จะมีน้อยมากมีแค่นี้ มีโต๊ะพังเฮ้ยประตูก็หล่อน เนี่ยจะมีเตียงนอนอยู่แบบนี้เลย ไปดูรอบๆกันเลยนะจ๊ะทุกคน เฮ้ย น่ากลัว แบบไปแบบล่องหนกันต่อ มานี่เลย เนี่ย น่ากลัวมาก เนี่ย น่ากลัวปะ เออ โอเค ตอนนี้ก็ ขอตัว ลาไปก่อน bye bye ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye เลยจ้ะ บ๊ายบาย